แล้ว
ได้เลยลูกโป่งแล้ว เดี๋ยวอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
ลุงโอ่งมาแล้ว
ไหนแม่แม่แม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน ไปยังไง
ลุงโอ่งจับใครเหรอ
ไปเลย
ทีหลังไม่ต้องมานะตรงเนี้ยรู้เด็กกลัวชอบมา
ไม่ต้องมานะ ไปไปแล้ว แม่ มีแต่โอ่งกับแต่หอยเนาะ
โอ่งหอยไม่รู้เลย
โอ่งหอยน่ากลัวจริงๆ
โอ้โอ่งมาอีกแล้ว โอ่งลุงโอ่ง เอาละงานเข้าลุงโอ่ง
ไปเลยจะเอาไม่ต้องมาเลยนะ
ลุงโอ่ง แหม แหมหล่อขนาดนี้ทำไมเด็กกลัววะเนี่ยฮะ
เออ โอ
โอ้้ย
ไปแล้ว
หน้าตาก็ดีทำไมเด็กกลัว
เออหล่อเกินไปหรือเปล่า
เอาเอาปุ่นมายังง
ปิ้วไปเลยปิ้วยิงแล้ว ยิงเลย
ไอ้ตาหนีไอ้ตาหนีไปนู่นละปูดไปนู่นละ
มาดิ
ฮะ
มาปุ่นปุ่นบ้านมาดิ
เออไปบอกว่าบอกว่าเอาปืนมายิงตะออกหน่อยดิ
งานเข้าแล้วมาอีกแล้วย้อนกลับมาอีกแล้วลุงโอกลับมาอีกแล้ว
มาเปล่า
มา
ไม่มาหรอก
เหรอ
ไม่มาหรอก สางแก่ไปไม่ไหวแล้วเอา
ตีตูดหน่อยตีตูดช้างหน่อย
โอ้ยช้างไปไม่ไหว
เอาไปไหม
ช้างไปไม่ไหว
ช้างแก่
ช้างแก่แล้ว
ช้าง กระตุ้นกระตุ้นช้างหน่อยกีตาร์
ช้างแก่แล้ว โอ้ยช้าง โอ้ให้ช้าง โอ้ให้ให้ช้างเพิ่มพลังให้ช้างก่อน
ไม่เอา
เพิ่มพลังให้ช้างก่อน้
โอ
เพิ่มพลังให้ช้างก่อน
โอ้โหไอ้คนเอาใจก็เอาใจไอ้คนตีก็ตีเนาะ
โอ้ยเอาเอาเพิ่มพลังให้ช้าง
โอ้เอาอะไรช้างกินอ่ะ
เอาอะไรให้ช้างกินอ่ะ
แขนไม่ได้เอาทำไมทางเก่ง
เอาตังค์ให้ช้างกิน เอาตังค์ให้ช้างกินไป โอ้โหโอ้ยช้างไม่กินหรอก เอา